วันนี้นะคะจะเข้ามาช่วยในการหาเสียงแต่เชื่อว่าหลังจากนี้อีกไม่กี่เดือนผลงานรัฐบาลเนี่ยโป้งป้างอย่างแน่นอน
ใช้คำว่าอะไรนะใช้คำว่าโป้งป้างเลยอะ
ใช้คำว่า โป้งป้างอ่าโป้งป้าง
โอ้ โห ใช้คำว่าโป้งป้างนะ
อาจจะเป็นขั้นกว่าของคำว่า
เปรี้ยงปร้าง
เปรียงปรางเป็นโป้งป้างเลยนะคะอ่ะ
อ่าเป็นโป้งป้างนะฮะอ่า
เนี่ยค่ะบรรยากาศการลงพื้นที่นะคะทางภาคอีสานเพื่อช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะคะก็ไปช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเป็นคิวของจังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมเวทีแรกที่ไปนะคะคือโรงเรียนบึงกาฬที่อำเภอเมืองค่ะช่วยว่าที่ร้อยตรีภูมิพันธ์บุญมาตุ่นเพื่อชิงนายกอบจบึงกาฬอ่ะก็บรรยากาศนะคะเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะคนอีสานก็มารอถ่ายรูปมาต้อนรับกว่าจะเดินขึ้นเวทีได้โอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมไปด้วยคุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะคะแล้วก็มีประชาชนเนี่ยนะคะมารอฟังการปราศัยเป็นจำนวนมากนี่ทันทีที่ขึ้นปุ๊บคุณทักษิณเนี่ยทักทายพี่น้องประชาชนเลยค่ะมีหลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจมอบดอกกุหลาบผูกผ้าขาวม้าถ่ายรูปร่วมกันกับมวลชนบนเวทีแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่น้องชาวบึงกาฬนะตื่นมาปุ๊บอากาศดีมากแล้วยิ่งมาเจอพี่น้องคนบึงกาฬยิ่งทำให้ผมมีความสุขเป็นการมาที่ประทับใจที่สุดแล้วก็ถามความเป็นอยู่ของชาวบึงกาฬกันด้วย
อืม คือคุณทักษิณก็บอกว่าความผูกพันนะครับระหว่างตัวเองกับคนบึงกาฬเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีไปประชุมครม.สัญจรที่ภูเก็ตได้มีการสั่งยกเลิกมติครม.สมัยที่คุณชวนเป็นนายกนะครับที่บอกว่าจะไม่ขยายพื้นที่ปลูกยางพาราแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสั่งยกเลิกมตินี้แล้วก็สั่งปลูกเพิ่มอีกหนึ่งล้านไร่วันนี้ในพื้นที่บึงกาฬอย่างเดียวก็ล้านไร่เข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นมั่นใจว่ามีตลาดใหญ่รองรับก็เลยไปคุยเรื่องราคากับบริษัทผลิตยางก็ไร้ปัญหาทำให้การปลูกยางพาราในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเป็นรายได้ที่มั่นคงคุณทักษิณก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแกก็แก่แล้วอีกหกเดือนจะเจ็ดสิบหกแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังพอมีแรงอยู่ก็เลยมาช่วยพรรคหาเสียงที่ภาคอีสานแล้วก็ย้ำด้วยนะ
ค่ะ อ่า
เลือกตั้งเนี่ยถ้าหากได้ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหรับรองว่าสิ่งดีๆจะตามมาอย่างแน่นอนเพราะว่าเลือกเพื่อไทยเนี่ยคือไม่ใช่ได้แค่ทางลูกสาวได้แต่ทางรัฐบาลแต่จะได้พ่อเนี่ยมาคอยช่วยเหลือก็คือคุณทักษิณด้วยโอ้โหนะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณทักษิณช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยากจะ ขอรับใช้ประเทศชาติพอได้กลับมาครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผม แล้วสิ่งที่ผมสำคัญคือ พี่น้องไม่เคยลืมผมโดยเฉพาะพี่น้องอีสาน ผมพรรคเพื่อไทยมาที่หนึ่งตลอดตั้งแต่ไทยรักไทยสมัยผม มันพี่น้องไม่เคยลืมผม ผมลืมพี่น้องไม่ได้กลับมาต้องมารับใช้พี่น้อง รับใช้เองไม่ได้ ลูกสาวเลยเป็นนายก แล้วพ่อคอยช่วยเอา
นี่เป็นไง
อ่าก็พูดถึงลูกสาวนะคะ
ครับ
ก็มีลูกสาวเป็นนายกนะคะแล้วก็นี่ค่ะคุณทักษิณเป็นผู้ช่วยอ่าวันนี้นะคะได้พูดถึงเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ครับ เดี๋ยวพ่อจะไปผู้ช่วยนะอืม ครับ
เมื่อวานคุยเรื่องของ Entertainment Complex ใช่ไหมอ่าวันนี้บอกว่าคนที่อายุเกิน
ครับ
หกสิบ ปีนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้มาแน่ ส่วนคนที่ต่ำกว่า หกสิบ ปีให้รอก่อน อันนี้เราต้องฟังเรื่องของไทม์ไลน์จากอดีตนายกทักษิณใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้รู้นะว่าเราต่ำกว่า หกสิบ เราลงทะเบียนไปแล้วไง
ครับครับ
แต่ว่าเราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอเพราะว่าเห็นเนี่ยค่ะคุณทักษิณบอกว่ากำลังจัดระบบเทคโนโลยี
อ๋อ
รัฐบาลนี้พูดอะไรแล้วทำแต่บางทีบางครั้งมันก็มีอุปสรรคบ้างนะแต่เราไม่หยุดนะเพราะว่าเราคิดดีแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อประชาชนเมื่อคิดดีแล้วเรารับฟังแต่ไม่วอกแวกเดินหน้าทำอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ อ่า อ่ะ ขอให้รอติดตามอีกไม่กี่เดือนผลงานรัฐบาลจะโป้งป้างอย่างแน่นอนจริงๆตอนนี้เนี่ยการเลือกตั้ง นายกอบจ.ตอนนี้เข้มข้นมากจริงๆแต่ว่าคือทางอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือพรรคประชาชนตอนนี้ก็มีการกระจายพื้นที่นะนำตัวผู้นำเนี่ยของทางพรรคเนี่ยกระจายไปหลายพื้นที่อย่างเมื่อวานก็ไปพื้นที่สุราษฎร์ธานีไปนครนายกรวมทั้งไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ